สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ วันนี้วันที่ 18 เมษายน 64 เราพามาชมรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็น Honda Shadow 400 Classic ครับ คลิปนี้เป็นการรีวิวรถแบบละเอียดนะครับ รายละเอียดมีอะไรบ้าง ไปชมกันครับ คันนี้เป็น Honda Shadow 400 ตัว Classic นะครับ ให้ดูสภาพรอบคัน คันนี้ก็ถ้าเด่นๆเลยก็เรื่องสีครับ ชุดสีไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ เป็นการทำสีเป็น custom paint ลายไฟทั้งคัน งานสีแบบนี้ไม่ถูกนะครับ ส่วนใหญ่ก็ราคาค่อนข้างแพง เพราะว่ามันเป็นงานฝีมือนะครับ มันต้องถอดไปทำถอดไปวาดลาย ถอดไปพ่น คันนี้ก็เป็นดำลายไฟ สภาพเป็นยังไงบ้าง มาดูกันครับ อย่างถ้าเป็นคลิปที่ร้านรีวิวนะครับ ก็จะแจ้งเรื่องยางก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ คันนี้ตัดปัญหาเรื่องยางทิ้งไม่ได้เลยนะครับ ยางใหม่หน้าหลัง IRC ลายไฟนะครับ สังเกตขนยางยังอยู่ ย้ำว่ายางใหม่นะครับ ทั้งหน้าและหลัง ถ้าเราไปเปลี่ยนคู่หนึ่งก็จะต้องมีประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาท ตัดหรือทิ้งเรื่องยางไปได้เลย ใช้ได้ประมาณหลายปีครับ 2-3 ปีขึ้นนะครับ ต่อมาก็ชุดสีที่อยากให้ดูนะครับ ก็จะเป็นสีดำตัดลายไฟส้มแดงขอบขาว ก็ทำมาทุกชิ้นนะครับ ชุดสีคันนี้ก็ประมาณ 80-90% ขึ้น ไม่มีตำหนิใหญ่ๆ มีร่องรอยตาม การใช้งาน ความเงาความ สวยก็โอเคนะครับ ไม่ได้มีตำหนิสะเก็ดไม่มีรอยแตกอะไรใหญ่ๆ ต่อมาก็โครเมียมนะครับ โครเมียมขอบล้อมีสนิมบางๆนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ ล้อหน้านะครับ ความเงายังโอเคอยู่นะครับ มีเกาะบางๆนิดหน่อย มีกันล้มมาให้นะครับ แล้วก็ ไอตัวครอบหม้อน้ำเป็นสแตนเลสมาให้ พวก ครอบโช้ค ยังสวยอยู่นะครับ ไฟหน้า ยังสวยมีหมวกมาให้ด้วยนะครับ แผงคอตัวแฮนด์ ตัวปั๊ม ตัวกระจกก็ยังสภาพดีนะครับ กอง สวยนะครับ ฝาเครื่องข้างล่างก็ยังสวย ตำหนิโครเมียมมีฝาเครื่องด้านบนนะครับที่มี ลอก นิดหน่อย ฝาล่างโอเคนะครับ พวกโช้ค พวกคิ้ว ดุมล้อก็ยังสะอาดนะครับ ไฟท้ายเดิม ไฟเลี้ยวเดิมนะครับ ยังสวยอยู่ คิ้ว โช้คบังโซ่ ก็ยังเรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้ฝาบน มี ลอกนิดหน่อยนะครับฝั่งนู้นจะเยอะกว่า ส่วนฝาล่างก็ยังสวย มีที่พักเท้าแต่งมาให้นะครับ เบาะสภาพดีนะครับ เพิ่งหุ้มมาใหม่เลยทั้งหน้าและหลัง ไม่มีขาด พักเท้าหน้าหลังเป็นของแต่งนะครับ กระจกมองข้างมีครบ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทเครื่องกันดูครับ ไฟตรงหน้าปัดติดครบหมดปกตินะครับ ทีเดียวติด ไฟเลี้ยวอะไรติดครบหมดนะครับ หน้าปัดติดหมดนะครับ นี่ลองเบิ้ลเครื่อง ขออนุญาตดับเครื่องนะครับ ที่เห็นควันขึ้นไม่ต้องตกใจนะครับรถเพิ่งล้าง ผ้าพันท่อเปียกนะครับ คันนี้นะครับ เอาเรื่องตำหนิก่อน เรื่องตำหนิผมให้เรื่อง ดุมล้อมีสนิม นิดหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ พวก ฝาบน มี ลอกบ้าง เล็กน้อยนะครับ แต่ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ ส่วนเรื่องชุดสี โอเค นะครับ ยางใหม่ โครเมียมโดยรวมถ้าตัด ไอ้เรื่องฝาบน กับขอบล้อนิดๆก็ถือว่าสวยนะครับ กระจกมองข้างมีครบสภาพรถ เดิมนะครับ ตำหนิอีกหนึ่งอย่างนะครับแจ้งลูกค้าก่อน ไมล์วัดความเร็วไม่ขึ้นนะครับ แต่ระบบไฟตรงไมล์ใช้ได้ปกตินะครับ ไมล์วัดความเร็วไม่ขึ้นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็สรุปมีตำหนิมี1ไมล์วัดความเร็วไม่ขึ้น ฝาเครื่องข้างบนมีลอกนิดหน่อย ขอบล้อมีสนิมนิดหน่อย มีแค่นี้นะครับ ก็รายละเอียดคันนี้ Shadow 400 Classic นะครับ ทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ทะเบียนเป็นป้ายกรุงเทพมหานคร ภาษีหมดเดือน 6 64 ปีนี้นะครับ ประมาณมิถุนา64 ราคา CTW Rider ขายอยู่ที่ 83,000 บาทนะครับ 83,000 บาท ราคานี้ยกไปส่งฟรี ให้ถึงบ้านลูกค้าทั่วประเทศนะครับ มารับเองลดได้อีกนะครับลดเป็นค่าขนส่งไปแต่ 83,000 ราคานี้ขอยกไปส่ง คือถ้าให้ไปส่งนะครับ ก็ไม่คิดเพิ่มนะครับ หรือถ้าอยู่ใกล้ก็เราลดราคาให้อีกได้นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าอยู่ไกลก็ขอเป็นราคานี้เลยแล้วกัน 83,000 บาทนะครับ ทะเบียนพร้อมโอน ป้ายกรุงเทพภาษีหมดเดือน 6 64 นะครับ ก็รายละเอียดเพิ่มเติมลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ CTW Rider เรามีรถมาตลอดนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับติดตามได้ทางช่องทาง Facebook นะครับ จะอัปเดตที่สุดเพจร้าน CTW Rider หรือบน YouTube ดูคลิปย้อนหลัง ดูรถย้อนหลังบน YouTube ช่อง CTW Rider Official นะครับ ก็มีคลิปเก่าๆ มีคลิปรถที่ร้านเคยขายไปอยู่หลายคันนะครับ ก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ